กินข้าวนำกันจ้าบัดนี้ ตำบักหุ่งคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้มีหอย มีต้มหอยด้วยนี่หอย หอยต้มไปงุมมาว่าหันนี่ละ งุมมากอะต้มเลย หอย หอยอะไร หอยนา หอยนา หอยขม หอยจุ๊บ
โอ้ย บีบเขาตามเลย
ตัวมาให้เขาวางนะ คุยตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับอัน ต้มหอย แซ่บ
บักหอยก็อ้วนดีเด้อเด้
เอาสิหน่วยพี่ผี
ขันเอาเลยนี่ บักหอยไง ขันเอาเลยสิต้ม
มันคือว่ามีขี้ดิน
น้ำบ่บกเป็นไง
ขังไว้เนาะ
ก็เอามาก็มาแช่น้ำไว้เบิ่งตัวเดียวเนาะ
มันคืออยู่ไข่เร็ว
บักหอยบ่ได้ไตเนาะ
ขันน้ำหัวใจเนาะ อยากมาให้งานคน
เนาะ มันจะ
เขาเป็นผู้ขาสอง
เสียบอ่ะ
ให้เขาเหยียบ
บ่ได้แล้วของมัน
ใช่ สิเมียเกิดแม่ให้ แล้วปั๊มน้ำมันมาซะแล้วเพิ่นเมื่อเว้ย จังหันนั่นคือไฟบ่กินข้าวบ่กัน เสียใจเขา มาแล้วใช่ป่ะ เว้าเล่าสร้างเล่าอะ จิ้มให้หมดก่อนเขาบ่เฮา เกินคนมันขึ้นมาขาด หัวใจเด้อ
จิ้มมาตัว
มันใหญ่ได้แต่มันอ้วนอ้วน
อยู่บ้านละหน่วยละน้อย มีแต่หัว
หน่วยหน่อยๆ แต่ว่าอ้วนดีดี
กินแล้ว
รถมันสิห่างว่าซั่นนะ รถเพิ่น
รถไผล่ะ
เก่ง รถคันเก่า น้ำ
รถยังเกาะ
ปิกอัพคันเก่า เอาน้ำหัวให้ มันสิเฒ่าตัวทุกคนยังเฒ่าอะ เจ้ากี่อย่างตัวมันนะ
อิ่มบ่ล่ะเขา
จ้างเพิ่นไปละ
เขาอยู่กับเศร้าอยู่
ขอบคุณ
ให้มาเขาก็อีกบ่ เด็กขึ้นเหมือนบ่
ข่อยนี่ละมาเขา
หอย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  เอาหยังนอกบัดนี้
สายพันธุ์ใหม่
บ่ซื้อดอกคนพันปลูก
ขายตอนนี้มีปลูกหมู
ถั่วก่อยก็บักพริกกระบอกออกเลยถั่วไปนำเลย
เลยแล้ว แต่พวกเรา
มันแสบอยู่มันกินบ่หมดสิได้
ผักกระเดา
ขอบคุณเต้ย บ่อึดบักฮวงพญาเก่งหลายแฮง
แบบพัก
ปีนี้ของเฮาต้นเดียวสุกขูถิ่น กินแต่ของพญาเก่ง ตอนเดียว
หาไม่ถึง
มันบางคำบอนนะ
ไม่อยู่แอบคำหนองก็กิน
กินหลายคนอยู่
เมื่อบางคำบอน หัวหงเรา
ไม่บอกใครว่า
กินให้หมดเนาะ กินให้หมด นี่อย่างครับนี่เลย ก็กิน
เออไม่ถือพวกมันมาอย่างกิน
มื้อเช้ามันก็ยังจอกมา
มัน
เมื่อไหร่
วันอาทิตย์ เดี๋ยวกลุ่มก็ประเมินมาอย่างรู้สึกว่ามีหนองหัววะ
ไม่เห็นโดนละปีนี่
ก็แบบแสบกว่านะ ถ้าเป็นถือกว่าอย่างไรเอาเลย จะกลมๆ
ไม่เจ้าใครหรอ เอาที่ไหน
มันจะกรอบกว่านี้ นั่น
พอแล้วบัด กดปิดเนี่ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า